ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ข่าวพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคโน้นพรรคนี้ตั้งรัฐบาลยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ก่อนสิ้นปียันหลังปีใหม่ แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือคนที่มักจะพูดเรื่องนี้ไม่ยักกะใช่คนในพรรคเพื่อไทยละครับเป็นคนจากพรรคการเมืองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐหรือล่าสุดครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยแต่ว่าครูใหญ่ก็ครูใหญ่นะครับฟังผมดีกว่าผมนี่ผู้อำนวยการ พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้มีความคิดที่จะไปแตะมือจับมือกับพรรคไหนก่อนเลือกตั้งทั้งสิ้นแหละครับเพราะว่าเป้าหมายสำคัญที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยคือต้องแลนสไลด์ได้เกินครึ่งปักหลักเอาไว้ก่อนเพื่อเอาชนะสองร้อยห้าสิบสวหลังจากนั้นจะต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งจะต้องเป็นพรรคที่มีความชัดเจนว่าพร้อมที่จะนำพาบ้านเมืองเดินหน้าไปสู่วิถีทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและมีศักยภาพมีนโยบายในการร่วมกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องซึ่งเป็นภาระเร่งด่วนที่สุดของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งดูกันง่ายๆครับไอ้ที่ออกข่าวกันยามนี้ว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคต่างๆไม่ได้เป็นคุณใดๆกับพรรคเพื่อไทยเลยนะครับดังนั้นเพื่อไทยเขาไม่ทำเกมนี้เขาไม่เล่นขอให้พี่น้องประชาชนมองเห็นก็แล้วกันครับว่านี่เป็นเกมที่จะตีรวนและทำให้เป้าหมายแลนสไลด์ได้รับผลกระทบมีปัญหาแต่ก็นั่นแหละครับหลังจากวันนี้ก็ยังคงจะมีข่าวแบบนี้มาต่อเนื่องพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยต้องการความเปลี่ยนแปลงและไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจอันไร้ศักยภาพแบบนี้ที่เป็นมาแล้วแปดปีทำใจเถอะครับพุ่งเป้าแลนสไลด์ตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยแก้ปัญหากับประเทศชาติพาประชาชนพ้นวิกฤตกันดีกว่า
รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมก็ได้เสนอมาแล้วว่ายินดีสนับสนุนผมในการเป็นนายกรัฐมนตรีในการ
ส่วนพลเอกประยุทธ์ชัดแล้วนะครับเพราะว่าท่านพูดเองว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งต่างกับเมื่อคราวเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐครั้งนั้นไม่แม้แต่จะเป็นสมาชิกพรรคหลายฝ่ายอาจจะมองว่าเที่ยวนี้หมายมั่นปั้นมือจะเข้าไปกำกับดูแลรวมไทยสร้างชาติให้เบ็ดเสร็จไม่ให้ขาลอยแบบตอนอยู่พรรคเก่าผมว่าไม่ใช่อะครับเพราะรวมไทยสร้างชาติต่อให้พลเอกประยุทธ์ไม่เป็นสมาชิกก็เบ็ดเสร็จในตัวอยู่แล้วพรรคนี้ถ้าไม่มีประยุทธ์หรือประยุทธ์ไม่ไปพังตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งครับดังนั้นการสมัครเข้าเป็นสมาชิกจึงน่าจะมีเป้าหมายอยู่ที่การพยายามดึงคะแนนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งพลเอกประยุทธ์ยังมองว่าตัวเองน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือการเพิ่มพลังดูดนักการเมืองให้เข้ามาร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติมากขึ้นเพราะเท่าที่เห็นยังมากันกระปริบกระปรอยนะครับแต่ถ้ามองตามสภาพความจริงในสนามการเมืองเวลานี้ผมคิดว่าบรรดาสินค้าเกรด เอ นักการเมืองประเภทนอนมาในเขตเลือกตั้งทั้งหลายแทบจะไม่เหลือให้ใครดูดแล้ว เพราะส่วนใหญ่เขาดูดกันเสร็จหรือไม่ส่วนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปไหนก็ยังกบดานนิ่งรอความเปลี่ยนแปลงหลังยุบสภาก็ต้องรอดูแล้วครับว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์สมัครเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติจะมีการยกขบวนชวนกันมาเข้าพรรคของนักการเมืองต่างๆมากมายแค่ไหนแต่สำหรับผมประเมินไว้ก่อนว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับเราดูจากจังหวะที่พลเอกประยุทธ์ประกาศจะเข้ารวมไทยสร้างชาติวันแรกก็ได้ไม่รู้ทีมยุทธศาสตร์คิดกันยังไงหรือไม่ได้คิดก็ไม่ทราบเพราะทันทีที่นายกประกาศจากทำเนียบ ว่าจะเข้ารวมไทยสร้างชาติคนที่เด้งรับทันทีก็มีชื่อแบบเสกสกลแบบชัดเตาปูนซึ่งก็เข้าใจแหละครับว่าคงจะรักกันมากแต่นึกไม่ออกว่าด้วยรายชื่อเหล่านี้จะทำให้พรรคดูดีมีพลังดูดทั้งสสและคะแนนเสียงจากประชาชนได้ยังไงเทียบกันปอนต่อปอนระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรซึ่งแยกกันเดินทางการเมืองแน่ๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าพลเอกประวิตรตัวเบาและเดินง่ายกว่าเยอะครับเพราะพลเอกประยุทธ์นอกจากจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและไม่คิดว่าจะต้องทำคือการเข้ามากำกับพรรคการเมืองเต็มตัวเป้าหมายที่แบกยังหนักกว่าหลายเท่าเพราะสำหรับพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่พลเอกประวิตรแกไม่นะครับ เป็นนายกนี่ยิ่งดีจะได้นุ่งกางเกงยีนแต่ถ้าเผื่อไม่ได้เป็นผมดูแกก็รับได้ดังนั้นที่ผ่านมาอย่าไปสบประมาทว่าพี่ใหญ่เดินขากระโผลกกระเปลกนะครับเที่ยวนี้อาจจะเห็นพี่ใหญ่สับขาหลอกน้องเล็กหัวหมุนไปเลยก็ได้
ถ้าเผลอนี่ไม่ได้เลยนะเอาดูเอาเอาเอานี่ฮะ
พี่ครับเห็นข่าวเขาบอกว่าประยุทธ์เขาจะไปสมัครสมาชิกพรรคกันช่วงกลางเดือนเนี่ยพี่พี่ว่าเขาไปวันไหน
ถ้าภายในกลางเดือนนี้แนะนำให้ไปวันเด็กครับเหมาะ
ทำไมอะพี่วันเด็ก
เอาอย่าลืมสิคือวันเด็กเนี่ยเขาจะเปิดให้ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเลือกตั้งเที่ยวนี้ถ้าพลาดไม่ได้เป็นนายกจะได้กลับไปนั่งได้และเผลอๆชวนพลเอกประวิตรด้วยไปนั่งด้วยกันต่างคนต่างอยากไปวันเด็กนี่แหละฤกษ์ดี